สวัสดีครับ ผมอั๋นนะครับที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้อั๋นก็จะนำรถนะครับกระบะแคปนะครับ Next Gen XL Plus นะครับมาส่งให้ลูกค้านะครับตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อเตรียมนำรถคันนี้นะครับสีขาวหล่อๆแบบคันนี้นะครับมาส่งให้ลูกค้านะครับเจ้าคันนี้นะครับกระบะแคป XL Plus นะครับเป็นกระบะแคปเกียร์ธรรมดานะครับราคาจัดจำหน่ายนะปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 709,000 บาทนะครับตอนนี้อั๋นมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นราคารถพิเศษนะครับลดราคาเหลือ 599,000 บาท หรือออกรถแบบแต่งเต็มแบบนี้นะครับแบบได้แบบคันนี้เลยนะครับออกรถเพียง 19,000 บาทก็ได้แบบนี้แล้วนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับทักเข้ามานะครับอันแนะนำให้เดี๋ยวเรามารับชมนะครับว่าเจ้า XL Plus เนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับตัวนี้กระจังหน้านะครับคันนี้ก็เป็นกระจังหน้าแบบเดิมๆนะครับกระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัวนี้นะครับวิธีสังเกตเลยรุ่น XL Plus นะครับสังเกตไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้จะมีรองเบ้ามาให้นะครับแต่ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับถ้ายังไม่มีไฟตัดหมอกเนี่ยเราก็ตีเป็น XL Plus นะครับตัว XL นะครับตัวนี้นะครับด้านบนไฟนะครับก็จะเป็นไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าของเราจะเป็นโคมแบบ Multi Reflector นะครับตัวหลอดไฟด้านในนะครับก็ยังเป็นไฟแบบหลอดไส้อยู่นะครับไฟด้านในก็จะเป็นไฟสีส้มอยู่นะครับตัวนี้นะครับแต่รถของเรามีระบบไฟหน้าออโต้มาให้แล้ว ถึงแม้ตัวนี้นะครับเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับแต่ก็เรียกว่าเทคโนโลยีครบเลยนะครับด้านบนฝากระโปรงนะครับตัวฝากระโปรงของเขาเนี่ยก็จะมีมิตินะครับไม่ได้แบบราบเรียบไปเลยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการวิ่งนะครับที่ดีขึ้นด้วยนะครับตัวนี้มีห่วงลากจูงมาให้ 1ตำแหน่งนะครับอยู่ที่ทางฝั่งด้านซ้ายนะครับของตัวรถนะครับตัวกันชนด้านหน้าของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจุดต่อมาด้านข้างของตัวรถกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคิ้วล้อนะครับเดิมๆจากโรงงานมาให้นะครับเป็นแบบ 3 นิ้วก็เพิ่มมิติด้านข้างของตัวรถนะครับทำให้ดูมีสีสันขึ้นด้วยนะครับสำหรับล้อแม็กเดิมๆของเราเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นิ้วนะครับคันนี้เราได้เปลี่ยนนะครับเป็นล้อแม็กนะครับลายกังหันนะครับของ Oasis นะครับมาพร้อมกับยางของ Hankook นะครับตัวนี้นะครับเป็นยาง All Terrain นะครับสเปคยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Dynapo AT2 นะครับดอกยางของเขาก็จะใหญ่ขึ้นกว่ายางของเดิมนะครับก็สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระในสวนก็สามารถวิ่งได้นะครับแล้วก็รองรับการบรรทุกด้วยนะครับสำหรับตัวยางและล้อแม็กตัวนี้นะครับแก้มด้านข้างก็บอกว่าเครื่องยนต์ของเราเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบมีคำว่าเทอร์โบนะครับที่เป็นแบบสีโครเมียมนะครับตัวนี้มีครีบระบายความร้อนด้านข้างให้ด้วยนะครับเครื่องยนต์ของเรานะครับ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นะครับ เราสามารถขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ตัวนี้ขับขี่ได้นะครับ ได้ทุกที่เลยนะครับ จากการที่อันนะครับนำรถไปส่งให้ลูกค้านะครับ แทบจะทุกที่ทั่วประเทศมาแล้วนะครับ ก็สามารถไปได้ถึงทุกที่เลยนะครับ แล้วก็การเข้าเกียร์ของเขาเนี่ยนะครับ เข้าเกียร์ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าเราคาอยู่บนเนินเนี่ยนะครับ ในการออกตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ ทุกสถานะการเลยนะครับสำหรับในส่วนของกระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ รถของเรานะครับทุกสีเลยนะครับ จะมี4สี XL Plus นะครับ ตัวกระจกของเขานะครับก็จะมาเป็นแบบสีดำให้ มีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับ แบบนี้ ตัวเลนกระจกสามารถปรับเลนแบบไฟฟ้าได้นะครับ พับเกตยังเป็นพับมืออยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับที่เราติดตั้งให้นะครับทั้ง 4 จุดด้วยกันนะครับ ทั้งฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งตอนแคปนะครับ ด้านบนนะครับเราก็จะมีเสาอากาศแบบสั้นให้ หรือถ้าเราไม่ติดเสาอากาศก็จะเป็นครีบฉลามแบบนี้เลยนะครับ ตัวเบ้ามือจับนะครับก็จะเป็นสีดำมาให้นะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ภายในนะครับของ Open Cab แคปเปิดได้ของเรา ตัวนี้เป็น Open Cab นะครับ เราเปิดเพื่อนั่งในตอนแคปเนี่ยได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลื่อนเบาะในการขึ้นในการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ เรียกว่าสะดวกสบาย พื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยเรียกว่ากว้างขวางเลย ด้านหลังเนี่ยนั่งก็ได้ วางของก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้ 2 ลูกนะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่องเสียงของเราเนี่ยเพลงก็เพราะนะครับ แอร์ก็เย็นด้วยนะครับ รุ่นนี้มีไฟหน้าออโต้อย่างที่อันแจ้งบอกนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าใช้รถฟอร์ดแล้วจะกลัวว่าเราลืมเปิดไฟนะครับ ตัวนี้เปิดให้อัตโนมัตินะครับ กุญแจเป็นรีโมทมาให้แล้ว พวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้า หน้าจอนะครับ ตัวเรือนไมล์เนี่ยนะครับเป็นแบบดิจิตอลเลยแสดงค่าการขับขี่ต่างๆนะครับ หน้าจอกลางนะครับก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นแบบไร้สายนะครับ ตัวนี้เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ หรือเราเสียบสายชาร์จแท้นะครับ ก็เป็นแบบต่อสายให้นะครับ เบรกมือของเรานะครับ ตัวนี้นะครับมีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็คอนโซลของเราเนี่ยมีการเดินลวดลายนะครับที่จะเป็นสีเทาออกสีเทาแลมโบเนี่ยตัดนะครับกับตัวคอนโซลที่เป็นสีดำนะครับ ก็ทำให้ภายในดูหรูหราขึ้นนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัวกระบะแคปธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ แต่เป็นแคปที่ขายดีที่สุดเลย เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ใช้ในการบรรทุกเจ้าของกิจการนะครับ หรือว่าเกษตรกรนะครับที่ใช้บรรทุกของต่างๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่สำหรับรุ่น Next Gen นะครับ กันชนท้ายเดิมๆนะครับรุ่น XL Plus ของเรายังไม่มีมาให้นะครับจากโรงงานนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้นะครับโลโก้ Ford ไฟเบรกดวงที่ 3 แต่คันนี้อันมีอัปเกรดเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ เชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็เวลาเราถอยเนี่ยก็จะทำให้เราเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานในการถอยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ liner ของเราก็จะมีขอบกัน liner ให้ 3 ด้านนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็ภายในตัว liner ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลอนแบบเรียบด้วยนะครับ บรรทุกได้ 1.3 ตันนะครับโดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบนะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าพร้อมการใช้งานทุกๆแบบเลยนะครับถังน้ำมันของเราอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับเพียงแค่กดคลายล็อกรถคลาย central lock นะครับก็เดินมา pop up ฝาถังน้ำมันได้แล้ว จุได้ 80 ลิตร เติมน้ำมันดีเซล B7 นะครับ B7 ไม่มีเติมดีเซลธรรมดาก็ได้นะครับดีเซลพรีเมียมก็เติมได้นะครับเรียกว่าประหยัดสุดๆเลยตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับอยู่ที่ 15.2 กิโลลิตรนะครับตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าอยากได้กระบะแคปไว้ใช้งานนะครับ XL Plus เกียร์ธรรมดาเนี่ยดีในเรื่องทั้งราคาโปรโมชั่นนะครับหรือเลือกเป็นแบบโปรชุดแต่งเต็มอันก็มีให้นะครับอยากได้แบบไหนโทรเข้ามาทักเข้ามา add ไลน์อันนะครับหรือกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับแล้วก็เพื่อรับชมคลิปต่างๆของทางอันนะครับและเดี๋ยวอันจะได้แนะนำให้นะครับทุกการออกรถทุกรูปแบบการตกแต่งนะครับรวมถึงทีมไฟแนนซ์นะครับที่ช่วยเหลือลูกค้าให้ออกรถง่ายอีกด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวอันขอนำรถคันนี้นะครับไปส่งให้ถึงเจ้าของก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ